ไม่เหนื่อยครับย้ำอีกทีว่าไม่เหนื่อยเลย
โอ้
เอ
งั้น
อ
เอางี้งั้นไบร์ทมีแรงไบร์ทแจกของรางวัลไปเลยเดี๋ยวพี่สองคนจะยืนเฉยๆโอเคปะ
อ่ะ
แจกของรางวัลเหรอฮะ
เออ
ใช่ แจกไปอยากแจกอะไรไบร์ทแจกเลย
เออ
<laughs> แจก
เอาแจกก่อน
เอาแจกก่อน
แจกก่อน
เอามาเลยจ้ะ
<laughs> เขาไม่ได้อยากได้ของคุณ
น้องน้องเขาบอกหยุดอยู่ตรงนั้นเลยพี่
<laughs> นี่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 ไบร์ทไบร์ทจะต้องแจกอันนี้ gift voucher มูลค่า
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท และก็ แปดพัน บาทด้วย สิบ รางวัล
ถูกต้องครับสำหรับในรอบนี้นะแต่ฟังกติกาดี
ใครอยากได้แล้วก็ได้มาถ่ายรูปใกล้ชิดบนเวทีกับไบร์ท
ใครอยาก เออ มา มารับบนเวทีนี้มาถ่ายรูปอยากจะถ่ายรูปแบบแนบชิดแนบชิดอ่ะไหนคุณปุ้ยลอง
อย่างเงี้ย
present เออ
อ่า
ใครอยากถ่ายรูปแนบชิดแบบนี้เตรียมตัวฟังกติกาดีๆคุณปุ้ยครับกติกาสำหรับรางวัล
อ่า
Gift Voucher สองหมื่น บาทจาก SparSha Slimming Center คือ
ง่ายมากใครมีบัตรเครดิตห้าใบหนึ่งท่านแรกวิ่งขึ้นมารับเลยค่ะ gift voucher สองหมื่นบาท
หนึ่งท่านเท่านั้น
บัตรเครดิต
หนึ่งท่านเท่านั้น
เร็วเร็วเร็วมีกี่ใบคะ
อ๋อขอบ ขอบขอบคุณมากครับ
โอ้โห
โอ้ไวมาก
ดอก ดอกไม้ให้เราใช่ไหม
ขอบคุณมากขอบคุณ
เอาให้ไบรท์
อ่าเดี๋ยวก่อนหนึ่งหนึ่งท่านแรกมาแล้ว
หนึ่งท่านแรก หนึ่งท่านแรกเอามา
อ่าอ่าขึ้นมาขึ้นมาเชิญเลยครับขอบคุณมากครับ
เขาเขามีของขวัญแลกเปลี่ยนกันไบร์ทรับดอกไม้ไบร์ทก็มอบสองหมื่นบาทให้เขาด้วย
อ่ะรับถ่ายรูปโอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆแหมเอ
อื
อ
ม ไอ้ยาอิจฉาไหมล่ะ บอกแล้วให้ไว
เออแม่
มีทั้งแม่ยกพ่อยกนะคะวันนี้
โอกาส โอกาสแบบนี้นานๆมีทีหนึ่งนะ
เขาจึงจูงมือมาวัดด้วยความสง่างามและสวยนิ่งมากห้าใบกำมาในมือและพร้อมช่อดอกไม้
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เนาะอิจฉาใบอ่ะ
อ่ะแต่อย่าเพิ่งน้อยใจไป
ค่ะ
แปดพัน บาทสิบรางวัลยังอยู่ในมือผมครับ
ได้เลย
กติกาครับผม
บัตรเครดิต อะไรก็ได้สามใบวิ่งขึ้นมาเลยสิบท่านแรกค่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นหนึ่งท่านใจเย็น
สามใบหนึ่งสองสาม
โอ้ ระวังระวังเดี๋ยวจะตกเวทีผมก็กลัวจริง
เหลืออีกเจ็ดเหลืออีกเจ็ด เหลืออีกเจ็ดเร็ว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 เหลืออีกหกเหลืออีกห้าเหลืออีกห้า บัตรเครดิตอะไรก็ได้สามใบ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เฮ้ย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 อะไรยังไงเฮ้ยเฮ้ยเขาเกิดอะไรขึ้นนะบนเวที
ห้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อ่ะมีมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดท่านแล้วนะครับเจ็ดท่านแล้วนะ
เหลืออีกสามเหลืออีกสาม
เหลืออีกสามเหลืออีกสาม
เดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปรวมกับไบร์ทตรงบริเวณด้านหน้านี้เลยเน่หุยไบร์ทเมื่อกี้ยังไม่มีเลยนะเนี่ยแบงค์อะ
ได้
เมื่อกี้แบงค์ยังไม่มีเลยนะคะไบร์ทเอามาจากไหนคะ
มีไหมครับ อ่ะตอนนี้แปดคนอ่ะเก้าคนเก้าท่านแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแล้วเก้าแล้ว
อ่ะอีกหนึ่งท่านสุดท้ายโอเคครบแล้วครบแล้ว
อาเซ เอาไหมเอาไหม
ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณไบรท์มอบให้
ได้เลยนะคะ
ทีละคนเลยนะครับท่านละหนึ่งใบใช่แล้วครับท่านละหนึ่งใบมอบเลย
ไบร์ทมอบให้แฟนคลับเลย คนละหนึ่งใบ มอบก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรวมพร้อมกันนะคะ
ใช่แล้วครับผม อ่ะเตรียมเตรียมหลักฐานด้วยนะสามใบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณไบร์ทเป็นคนตรวจเช็คนะครับแล้วก็มอบของรางวัลให้ด้วยนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยแบบว่าแฟนคลับจะล้นหลามขนาดนี้ตั้งแต่แบบว่าจัดมินิคอนเ search มานะคะน้องไบร์ทที่แบบว่าแฟนคลับเยอะจริงอะไรจริง
อ่ะเรียบร้อย ใช่ อ่ะต่อไปถึงขั้นตอนถ่ายรูปครับถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาข้างหน้านิดนึงขยับมาข้างหน้านิดนึง
อ่ะ อ่ะจัดท่าจัดท่า
อ่ะโอเคโอเคโอเคได้ได้
ใครอยากติดถ่ายรูปชัดๆนะคะก็ขยับมา
ติดติดกันเข้าไปเลยครับผม
ใกล้ๆใกล้ๆอ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ทุกท่านขอกติกานิดนึงชูชูรางวัลด้วย
ยังไงคะ อาชูรางวัลสวยๆเออ
อ่ะชูรางวัลด้วยโอ้ยได้รางวัลจากทางสปาชาไปเรียบร้อย
แล้วก็ยิ้มหวานๆด้วยนะยิ้มหวานๆดูหน้ามีความสุขวันได้ของรางวัลน่ะดูมีความสุขมากและของรางวัลนี้ไฮโซสุดๆนะคะ
เออ อ่ะชูชูชัดชัดชูชัดชัด แหมเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับจากทางสปาชา Slimming Center นะครับที่มอบความสุขให้กับคุณคุณนะครับอีกทั้งยังมอบสุขภาพแล้วก็รูปร่างที่ดีให้กับคุณด้วย
ค่ะสำหรับทุกท่านที่ได้ gift voucher นี้ไปนะคะเดี๋ยวลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ชุดครีมทุกท่านของเราให้นิดหนึ่งถ้าไม่ได้ลงทะเบียนถือว่าโมฆะ
ใช่นะครับ
คุณจะไม่มีสิทธิ์ใช้ฟรีเลย
voucher จะกลายเป็นกระดาษเปล่าไปทันที
ถูกต้องค่ะนะคะแต่ถ้าลงทะเบียนแล้วคุณจะได้รับฟรี
นะครับ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับผมลงไปเสร็จปุ๊บลงทะเบียนก่อนเลยนะครับว่างวันนี้สามารถทำวันนี้ได้เลยนะถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่ว่างก็สามารถเอาไว้ทำโอกาสหน้าก็ได้
ค่ะ ได้เลย เดี๋ยวเราจะให้คุณถ่ายแบบใกล้ชิดตรงบริเวณ backdrop นั้นด้วย
ใช่แล้ว
ใครอยากถ่ายรีบ move ไปเลยคุณจะได้เป็นหนึ่งคิวแรก
อยู่ตรงโน้นนะอยู่ตรงโน้น
ตรงบริเวณ backdrop นะคะของทางสปาชานั่นเอง
ใช่แล้วนะครับผม
อ๋อ อันนี้ก็เป็นลูกค้าเขาแล้วนะเป็นลูกค้าเราแล้วด้วยน่ารักที่สุด
ใช่แล้ว
นะคะอาลาขอบคุณค่ะสำหรับทุกท่านเลยทีเดียวเดี๋ยวลงทะเบียนกับที่ปรึกษาของเราด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับเชิญเชิญด้านล่างได้เลย